สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์กรองสถานการณ์นะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ฉบับวันที่สิบเก้าเดือนกุมภาพันธ์ปี พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ให้ชื่อว่าหนึ่งประเทศสองนายก ทักษิณกลับบ้านเศรษฐาหมอง เนื้อหาใจความเริ่มต้นอย่างนี้ครับ ทักษิณชินวัตรเนี่ย ได้กลับไปใช้ชีวิตที่คฤหาสน์บ้านพักจันทร์ส่องหล้า ซึ่งอยู่ในซอยจรัญสนิทวงศ์หกสิบเก้า นับถึงวันจันทร์ที่สิบเก้ากุมภาพันธ์เนี่ยก็เป็นวันที่สองก็คือวันนี้แล้วนะครับ หลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลตำรวจที่ไปอยู่มาหนึ่งร้อยแปดสิบวันแต่ครั้นพอได้รับการพักโทษที่ครบกำหนดเมื่อวันอาทิตย์ที่สิบแปดกุมภาพันธ์เพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเอง คือประมาณหกโมงกับอีกเก้านาที ทักษิณก็ถือฤกษ์งามยามดีนั่งขบวนรถ วี ไอ พี ที่มีอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรบุตรสาวและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยนั่งเคียงข้างอยู่แล้วก็ออกจากโรงพยาบาลตำรวจโดยสวมเฝือกที่คอแล้วก็เฝือกที่แขน ใส่เสื้อลายสีเขียวซึ่งเป็นสีมงคลประจำวันอาทิตย์ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลับเข้าบ้านจันทร์ส่องหล้าหลังจากที่ห่างหายไปนานร่วมสิบเจ็ดปีนะครับเพื่อไปใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวชินวัตรตลอดทั้งวัน จุดที่จะต้องติดตามในทางการเมืองจากนี้ไปเนี่ยนะครับ เอาละ ทักษิณแม้ว่าจะมีบทบาทในทางการเมืองสูงมาโดยตลอดนับตั้งแต่อยู่ต่างประเทศหลังรัฐประหารคสช.เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แล้วก็ตอนช่วงที่หนีคดีอยู่ต่างประเทศตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด บทบาทของทักษิณเนี่ยคือการเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยตัวจริงนะครับ แล้วก็เป็นผู้จัดการรัฐบาลมาโดยตลอดทั้งในยุคของรัฐบาลสมัครสุนทรเวช ยุคสมชายวงศ์สวัสดิ์ยุคยิ่งลักษณ์ชินวัตรมาจนถึงยุคปัจจุบันก็คือเศรษฐาทวีสิน ตัวทักษิณเนี่ยคอยบัญชาการกำหนดการเดินหมากทุกอย่างในทางการเมือง ให้พรรคเพื่อไทยและก็รัฐบาลของเพื่อไทย และตอนที่อยู่โรงพยาบาลตำรวจตลอดหกเดือนมานี้ทักษิณก็บัญชาการเดินเกมตั้งรัฐบาลเพื่อไทยทุกอย่างผ่านทางดีลลับข้อแลกเปลี่ยนหลายอย่างเพื่อสกัดพรรคก้าวไกล ไม่มีการจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จจนยอมเสี่ยงที่จะทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยเสียคะแนนนิยมในทางการเมืองด้วยการไปจับมือกับพรรคสองลุงอย่างพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติจนตั้งรัฐบาลเพื่อไทยได้เป็นผลสำเร็จ และมาในตอนนี้เนี่ยนะครับ ทักษิณมีอิสรภาพมากขึ้น และก็จะมาปักหลักบัญชาการทางการเมืองได้อย่างเต็มที่ มากกว่าในช่วง สิบแปด ปีมานี้ในขณะที่สถานะการยอมรับในตัวเศรษฐาจากลูกพรรคเพื่อไทยรวมไปถึงแม้แต่ระดับแกนนำรัฐบาล แล้วก็สสรัฐบาลเนี่ยยังมองเศรษฐาด้วยสายตาแบบที่ไม่ยอมรับเต็มร้อยนะครับ ยังมีเสียงค่อนขอดทำนองที่ว่าเป็นได้แค่นายกหุ่นเชิดเท่านั้นเอง จึงทำให้ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐาแม้ว่าจะพยายามปรับตัวทางการเมืองด้วยการเข้าหาสสเพื่อไทยให้มากขึ้น จนมีข่าวว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐาพยายามเชื่อมความสัมพันธ์กับสสกลุ่มต่างๆแบบรายภาคเลยนะครับโดยเฉพาะสสที่ไม่ได้สังกัดกลุ่มการเมืองใดเป็นพิเศษ ตลอดจนคนที่มีอิทธิพลทางความคิดในพรรคเพื่อไทยอย่างเช่นณัฐวุฒิใสยเกื้อซึ่งสนิทกันมากช่วงเดินสายหาเสียงเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพราะว่าเศรษฐาเนี่ยต้องการจะสร้างบารมีในพรรคเพื่อไทย จะได้เอามาใช้เป็นฐานในทางการเมืองให้กับตัวเองว่าไม่ใช่พวกขาลอยหรือนกไม่มีขนคนไม่มีพวกอะไรทำนองนั้น แต่ก็ยังมีกระแสข่าวนะครับว่าสสเพื่อไทยส่วนใหญ่เนี่ยแม้ว่าจะเริ่ม เปิดรับในตัวเศรษฐามากขึ้นแต่ยังไม่เต็มร้อยนะครับหลายคนยังมองเศรษฐาเป็นเพียงนายกหุ่นเชิดเท่านั้นเองไม่ได้ให้ราคาทางการเมืองอะไรมากสักเท่าไหร่นัก ทำให้บารมีการยอมรับของสสเพื่อไทยที่มีกับเศรษฐาเนี่ยกระเตื้องขึ้นบ้างแต่ ก็ยังไม่มาก เรียกได้ว่าห่างชั้นกับแพทองธารหัวหน้าพรรคเพื่อไทยมากเหลือเกิน อาการแบบนี้เนี่ยก็เฉกเช่นเดียวกับแกนนำแล้วก็สสพรรคร่วมรัฐบาล ซึ่งก็มีกระแสข่าวมาโดยตลอดนะครับว่ายังไม่ให้การยอมรับในตัวเศรษฐาเพียงแต่ว่าหน้าฉากเนี่ยต้องเล่นกันไปตามบทว่าชื่นชมสนับสนุนเศรษฐาเพื่อความอยู่รอดในการร่วมรัฐบาลนั่นเอง และเมื่อมาถึงตอนนี้เนี่ยนะครับ ทักษิณซึ่งเป็นผู้จัดการรัฐบาลเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยตัวจริง comeback กลับสู่การเมืองแบบเต็มตัวเลยทำให้ทักษิณเนี่ยสามารถที่จะวางแผนบัญชาการทางการเมืองได้อย่างเต็มที่อยากจะพูดคุยกับใครอยากจะสั่งงานใครในพรรคเพื่อไทยและในรัฐบาลก็ทำได้ แม้แต่กับเศรษฐาที่ทักษิณเนี่ยเรียกมาสั่งการอบรมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดังนั้นที่ฝ่ายค้านอย่างพรรคก้าวไกลบอกว่าการเมืองไทยหลังทักษิณได้รับการพักโทษจะทำให้ประเทศไทยอยู่ในสภาพหนึ่งประเทศสองนายกจึงเป็นเรื่องจริงไม่ใช่มโนในทางการเมือง ขณะเดียวกันเนี่ยผลจากการที่ทักษิณได้รับอภิสิทธิ์ชนได้นอนอยู่โรงพยาบาลตำรวจนานร่วมหกเดือนเนี่ยนะครับโดยที่ไม่ต้องอยู่ในเรือนจำแม้แต่วันเดียว ท่ามกลางเสียงกลด่าเสียงประณามจากผู้คนทั่วทุกสารทิศว่าเครือข่ายผู้ช่วยเหลือให้ทักษิณได้รับอภิสิทธิ์ชนดังกล่าวโดยเฉพาะผู้บริหารและผู้ที่เกี่ยวข้องในกรมราชทัณฑ์กับโรงพยาบาลตำรวจนั้น ทำให้ความเชื่อถือของประชาชนที่มีต่อกระบวนการยุติธรรมไทยเนี่ยล่มสลายลงไป แต่เรื่องนี้ดูแล้วเนี่ยนะครับคนที่เกี่ยวข้องที่คอยช่วยเหลือทักษิณแม้ว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะหูชาบ้าง เพราะว่าต้องทนรับเสียงกลด่าจากประชาชนแล้วก็คิดไปว่ารออีกสักพักหนึ่งพอเรื่องเงียบเนี่ยคนเริ่มลืมๆกันไปแล้วก็คอยรับการปูนบำเหน็จที่จะตามมาหลังจากนี้แต่ถึงตอนนี้คนที่เกี่ยวข้องดังกล่าวอาจจะต้องลุ้นว่าตัวเองเนี่ยจะโดนเอาผิดมีคดีความตามมาหรือไม่นะครับ ล่าสุดมีการเปิดเผยออกมาจากนิวัฒชัยเกษมมงคลซึ่งเป็นเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.นิวัฒชัยเนี่ยพูดถึงความคืบหน้ากรณีที่มีบุคคลจากกลุ่มต่างๆไปยื่นเรื่องให้ปปช.ตั้งอนุกรรมการไต่สวนเพื่อเอาผิดกรมราชทัณฑ์ เอาผิดแพทย์ของโรงพยาบาลตำรวจกับพวกและฝ่ายการเมืองที่เกี่ยวข้องซึ่งมีการช่วยเหลือทักษิณ นิวัฒชัยบอกว่าปปช.เนี่ยรับคำร้องเอาไว้พิจารณาแล้วนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงและก็การเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามาให้ข้อมูลทั้งกรมราชทัณฑ์และก็โรงพยาบาลตำรวจซึ่งจะต้องใช้เวลาพอสมควร หากพบว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐและมีการกระทำผิดกฎหมายมีมูลความผิดจริงขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็จะต้องมีการสั่งไต่สวนแล้วเชิญผู้ถูกกล่าวหามาชี้แจงลำดับแรกต้องดูข้อกฎหมายระเบียบวิธีปฏิบัติมติคณะรัฐมนตรีเป็นหลักก่อนซึ่งเป็นเรื่องที่วางเส้นเอาไว้แล้วว่าอย่าฝ่าฝืน นี่คือท่าทีของเลขาปปชนะครับ การตรวจสอบของปปชเนี่ยคงจะต้องใช้ระยะเวลาอีกนานกว่าจะรู้ผลว่าจะมีการชี้มูลความผิดคนที่เกี่ยวข้องตามมาหรือไม่ซึ่งก็ไม่แน่นะครับอาจจะรอดหรือว่าอาจจะโดนยกทีมก็ได้ เพราะมีข่าวว่ารอบนี้เนี่ยทักษิณกับคนที่อยู่เบื้องหลังในการวางแผนการวางแผนทุกอย่างเอาไว้เป็นอย่างดีมีการให้ความมั่นใจกับคนที่คอยช่วยเหลือว่าไม่ต้องห่วงว่าจะโดนเช็คบินเพราะมีการอุดช่องโหว่ทุกช่องเอาไว้หมดแล้วเอาผิดไม่ได้แน่นอน ก็เลยทำให้คนที่เกี่ยวข้องเอาไงเอากันเพราะคิดว่าคุ้มที่จะเสี่ยงให้ จนสุดท้ายเนี่ยนะครับทักษิณสามารถทำตามที่ประกาศเอาไว้ว่าจะกลับประเทศไทยอย่างเท่ๆไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียวได้เป็นผลสำเร็จนะครับ